สวัสดีครับ
Go.
พูดดีๆสวัสดีครับ
Go.
สวัสดีครับน้องพลอยกินข้าวครับ
กินข้าว
กับผัดกะเพรา
กะเพรา
เออไข่ดาว
ไข่ดาว
โอเค อร่อย yummy yummy ไหม
Yummy.
โอเคเดี๋ยวมัมกินยำซีฟู้ดครับยำวุ้นเส้นซีฟู้ดครับ โอเคไหมครับ Yummy อะโวคาโดสวยๆครับวันนี้อะโวคาโดสวยๆครับ กินอะโวคาโดก่อนครับใช่ไหม มา
โอเค
โอเค stop กินชาเขียวกันครับ
อ่ะ
Yummy วางให้ดีวางให้ดีชาเขียวอร่อยอร่อยครับ
อร่อยอร่อย
ครับ เยอะ Yummy ครับก่อน สวัสดีครับ น้องพลอยอิ่มแล้วครับ โอเค ยำวุ้นเส้นซีฟู้ดค่ะ มาทานข้าวกันค่ะ ยำวุ้นเส้นซีฟู้ดนะคะ ไข่ต้มสี่ลูก มากินข้าวกันเลย เยอะมาก แดกไม่หมดหรอก อิ่มแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย